ตอนนี้ เรามาอยู่ที่ศาลแม่ย่านะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรี ใครที่อยากจะคลอดลูกง่ายนะครับ ก็ขอให้ใช้กล้วยเนี่ยมาถวายแม่ย่านะครับ แล้วก็ทอง3แผ่นพวงมาลัย1พวงนะครับ มาทำการสักการะ แล้วพอเราคลอดลูกเนี่ยจะคลอดลูกง่ายนะครับ ไม่มีในเรื่องของการติดขัดต่างๆ หรือคนไหนเนี่ยที่ไม่มีลูกบุตรเนี่ยก็สามารถมาขอแม่ย่าได้เหมือนกัน จุดนี้เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดคนที่สัมผัสในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของพลังเนี่ยจะรู้เลยว่าจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพลังพุทธคุณที่เข้มแข็ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่เสียดายว่าเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามานะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับ สายมูนะครับ ที่มีความเชื่อเรื่อง ในเรื่องของความลี้ลับต่างๆเนี่ยนะครับ ใครที่อยากคลอดลูกง่ายนะครับ ก็ขอให้มาที่นี่นะครับ ศาลแม่ย่าโดยเตรียมเพียงแค่กล้วยน้ำว้า1หวีทอง3แผ่น แล้วก็พวงมาลัย1พวงมาถวายท่านนะครับ อันนี้บ้านมนตาก็ฝากไว้ สำหรับเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ ที่สายมูถามกันมามากนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเนี่ยอันนี้จะเป็น เหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่งเขาจะมีแร่เหล็กน้ำพีเนี่ยอยู่ด้านใน แล้วพระพิฆเนศเนี่ยจะมีสีประจำวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะมีสีประจำวัน แล้ว เหล็กน้ำพีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่า มีความศักดิ์สิทธิ์หรือพุทธคุณอย่างไรสายมูอย่างเราเนี่ย มีความเชื่ออยู่แล้วว่าเหล็กน้ำพีเนี่ย นะครับ เป็นรองเพียงเป็นน้องๆของเหล็กไหลเลยทีเดียว พุทธคุณเนี่ยเข้มขลังมาก นะครับ ถึงเอาไปทำในเรื่องของดาบหรือสัตวุธต่างๆนะครับ ก็มีความ เข้มขลังแล้ว ถ้าเราเอาไปบูชานะครับแต่พระพิฆเนศเนี่ยเทพเจ้าแห่งความสำเร็จโชคลาภเนี่ย ผมเชื่อว่า จะช่วยให้คนที่ทำกิจการค้าขายนะครับ หรือว่า หน้าที่การงานเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าบูชาพระพิฆเนศรับรองทุกท่านไม่ผิดหวัง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่อง เหล็กน้ำพีเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เข้มขลังแน่นอน แล้วก็ใครบูชาก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้าไป ทั้งสององค์นี้นะครับ บ้านมนตาเราให้สำหรับคนที่ช่องชมในช่องเจ้าพระยาแชนแนลนะครับ หรือชมใน เพจของทางบ้านมนตาสามารถบูชาทั้งสององค์ได้ นะครับ ในราคาที่ไม่แพง หลักร้อยปลายๆเท่านั้นเองนะครับใครสนใจทักมาได้ นะครับแล้วก็บอกเลยว่ามีเพียงแค่สององค์เท่านั้นนะครับที่จะให้กับสายมู ที่รับชมเนี่ยเอาไปบูชากันดู ได้ของดีในราคาที่จับต้องได้